สวัสดีครับ พบกับทีมงานอย่าเสียใจแล้วนะครับผม และผมช่างดอนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้พาสาวๆมากินขาหมูนะครับผม ขาหมูอร่อยอร่อยนะครับ ผักเต็มสวนนะครับผมมีทั้งผักกวางตุ้งเออปะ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 สวัสดีครับ พบกับทีมงานอย่าเสียใจอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมช่างดอนเหมือนเดิมนะครับ พาสาวๆมากินขาหมูนะครับผม อร่อยอร่อยไม่รู้จะอร่อยขนาดไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ดูสาวๆกินขาหมูนะครับ ผักเต็มเลยเพียบเลยนะครับผม กับไข่ด้วยโอ้โหสี่ฟองว่าจะกินหมดกันไหมถ้าไม่หมดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ลงมือสาวๆจัดเลย กินเลยครับ กินเลยครับ
กินอะไรหนู
กินเลยดิ โอ้โห รอทำไมอ่ะ
ไปเป็น
กินเลยครับกินเลยครับ กินให้อร่อย กินให้คนดูนะครับผมแบบเขาหิวตามอ่ะ
กินยังไงอะ
เดี๋ยวผมจะบอกชื่อเป็นเป็นลายละคนไปนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้นะครับพี่ใหญ่นะครับผม พี่น้ำพี่น้ำนะครับผมสุดสวย อันนี้ก็น้องอ้ำนะครับผม น้องอ้ำน่ารัก <laughs> ลูกเสียบอล <laughs> อันนี้ก็น้องเอิญนะครับผม ผู้พี่ ส่วนนี้ลูกสาวคนสวยของผมนะครับ น้องนิก <laughs> กินให้เต็มที่นะหนูหนูโอ้โหดูนี่ครับ ขาหมู อือหืออือ
อุ้ยน้องตกตกอีกแล้วเจ็บมากเลย
นี่นี่เนื้อเนื้อหนู
อร่อยมากเลยครับ พี่น้องครับ อือหือ อือหือภาพอาจจะมองไม่เห็นผมนะครับ เพราะผมตัวสูงมากครับผมอือหืออือหืออร่อย อร่อยมากๆ มาเด้อมาเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้อง ทั่วประเทศทั่วโลกครับผม มากินด้วยกันเด้อ พริกครับผมพริก มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันครับ ตอนนี้ผม จะไปอยู่เบื้องหลังแล้วครับผม
ไม่เป็นไรลูกค้าไปกินนะ
เองเข้าไปมั่ง เข้าไปเลย
น้ำลายเยอะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้
เออ
กิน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 คุยกันหน่อย
กินไปกินมากัดลิ้นตัวเอง อร่อยไหมเลือด เลือดเลย
อ่ะใกล้จะสิบนาทีแล้ว
ตอนนี้สาวๆนะครับผม ไม่มีใครปริปากพูดกันเลยนะครับผม <laughs> ตั้งหน้าตั้งตากินกันอย่าง เมามัน
กำลังอร่อย
สวัสดีทุกคน
คำใหญ่ให้พี่น้องดูหน่อยดิ
สวัสดีครับ เออ
มากินคำใหญ่ๆให้ดูหน่อย
กินคำใหญ่ๆดูดิอ่ะ
น้องนิกกินคำใหญ่ๆขาเลยกินขาเลย
เนื้อมันน่ะ
เราก็ลิ้นของเรา
เผ็ดไหม
อ่าไก่ละกินกินกินไปเรื่อยๆ เอ๊ะ อืม
จะเอาอ่ะ
ลืมซอสดูก่อน
สลัดดิ นี่สลัด
อ่าเด็กๆกินพูดกันหน่อย มาได้จ้าอย่าง <laughs> มากินขาหมูหน่อย อันนี้พูดอ่ะ พูดหน่อยกินแล้วพูดหน่อย
เนื้อติดคอ
น้ำก็พูดหน่อยวะกิน
มาด้วยจ้ะ อร่อยมากค่ะ ขาหมูนะ
เนื้อหมูติดฟัน
คำใหญ่เกินไป
น่าจะไข่แล้วมั้ง
ไม่เราตัดคลิปเสร็จแล้วค่อยกินก็ได้
มุดเข้ามา
ถ้าถ้าตัดคลิปปุ๊บหนูกล้ากินเยอะกว่านี้อีก
ใช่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 
อันนี้เพิ่งออกกล้องครั้งแรก
เริ่ม มามา
อร่อยมากเลยค่ะ กินขาหมู
น้ำจิ้มเปรี้ยวเปรี้ยว
น้ำจิ้มเปรี้ยวมากเลย
กับบรรยากาศทุ่งนาทุ่งทุ่งนาที่เย็นๆสบาย
สวย จากจะกลับลำบาก ถ้าฝนตกน่าจะกลับลำบากเมื่อวานฝนตกดิน ดินแบบน้ำเต็ม
แบบมากอยากกระโดดลงไปในน้ำมันแล้วก็แช่ลอยไปไหนก็ไม่รู้
ๆจะไปเล่นน้ำเหรอ จะไปเล่นน้ำเหรอ
ไม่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 เปรี้ยวเลย เปรี้ยว
อืม เปรี้ยวจริง
พวกนี้มันขี้ตกใจจริงๆนะ
มันจำตามไม่ได้หรอกมั้ง มันจำตามไม่ได้หรอกปวดท้อง เข้าไปในทุ่งนาตัวอะไรเข้าไปในทุ่งนา
อ๋อหมาหาย หมาล่องหนได้ทุกคน
โอเคเนาะพวกเรา จบกันแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปใหม่กัน วันนี้กินแค่นี้ก่อนเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
จ้ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วย
ช่วยกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ทีมงานอย่าเสียใจพวกเราจะได้ทำใหม่นะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พบกัน